ต้นรัก ต้นน้ำเกี้ยง ต้นน้ำเกี้ยง น้ำเกี้ยง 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 ต้นรัก ต้นน้ำเกี้ยง
เอาแค่บ้านน้ำเกี้ยง
คัน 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 ต้นอันนี้ต้นอะไร
ต้นไออะไรเสืออะไรหูอะไรนั่นแหละ ปอสา
ปอสา
แม่ถือว่าดี
ต้นอะไรดุก
ปอหู
ปอหอ อ๋อ